แฟนคลับแห่จดเลขเด็ดหลัง อิงฟ้า วราหะ โพสต์ภาพเลขขันน้ำมนต์พิธีบวงสรวงคำชะโนด ขอโชคให้ทุกคนถูกรางวัลใหญ่งวดนี้วันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ต้องบอกเลยว่าทั้งสวยทั้งมากความสามารถเลยทีเดียว สำหรับอิงฟ้า วราหะ เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ด้วยความเป็นกันเองและความน่ารักสดใสของเธอ ทำให้มีเหล่าแฟนคลับที่พร้อมจะสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าชาวด้อมอยู่ทั่วฟ้าเมืองไทยแถมยังดังไกลถึงต่างแดนเสียด้วย ทำให้ไม่ว่าสาวอิงฟ้าจะขยับตัวไปที่ไหน หรือทำอะไรก็จะมีเหล่าแฟนคลับคอยตาม support อยู่ตลอด ล่าสุดอิงฟ้า วราหะได้เดินทางไปที่วัดป่าคำชะนักเรียนดุริยางค์ทหารอากาศบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี เพื่อเข้าร่วมพิธีสรวงองค์พญานาค พร้อมทั้งเจ้าตัวยังได้เป็นตัวแทนในการรำถวายองค์พ่อปู่แม่ย่าด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าอิงฟ้าในลุคนี้สวยสง่างามเฉกเช่นนางในวรรณคดีเลยทีเดียว อีกทั้งในช่วงที่อิงฟ้ากำลังทำการร่ายรำเพื่อถวายให้แก่องค์พญานาคนั้นก็ดูมีมนต์ขลังทำเอาขนลุกไปตามไมยมกกัน รับชมคลิป อิงฟ้า วราหะ รำบวงสรวงถวายองค์พญานาคที่คำชะโนด เลขเด็ดคนดัง อิงฟ้า วราหะ เลขขันน้ำมนต์คำชะโนดงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 นอกจากนั้นหลังเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวงพญานาคในครั้งนี้แล้ว สาวอิงฟ้า ก็ได้เอาใจแฟนคลับด้วยการโพสต์ภาพ เลขขันน้ำมนต์ในพิธีพร้อมระบุข้อความ ขอให้พ่อปู่แม่ย่าให้โชค ฟอคอหนูกันเยอะๆนะ จะได้ไปฟิลิปปินส์ด้วยกันนะสาธุ ซึ่งงานนี้แฟนคลับที่ติดตามอยู่ก็ต่างพากันเก็งเลขเด็ด เพื่อนำไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ลุ้นรางวัลใหญ่ ประจำงวดวันอาทิตย์ที่วันที่ 16 กรกฎาคม 2566 โดยสามารถตีเป็นเลข 2 ตัวและเลข 3 ตัวได้ดังนี้ เลข 2 ตัว 76 79 16 19 70 60 90 10 เลข 3 ตัว 796 790 760 196 190 160